20ได้สองเกมนะได้สองเกม โอ้ยสวยเว้ยดูแหมขึ้นหน้าตลอดเลยเปียงเลยปิ๋มมันรู้มึงตีหลังมันต้องขึ้นหน้าแล้ว ออก แค่ เมื่อกี้โกมันเสิร์ฟใช่ไหม ไม่ไหวเลยไม่เลย โกมันแม่งมันในนี่ยังแม่งหลอกเก่ง หลอกเก่งหลอกเก่งนะนะเนี่ยหนูนะมันหลอกมันหลอกปุ๊บปุ๊บเราตามมันไม่ทัน มันเล่นแบบว่าหยอกเดียวนะนี่เนี่ย แล้วเต็มตัวจะได้เกม ทัน แล้วเราเปิด10นี่ เกมหน้าให้ยายก้าวซ้ำก็ได้ เราอ๋อยายก้าวซ้ำ
อย่างนี้เสียภาษีเป็นไงบ้างเนี่ยสนามกีฬาอย่างนี้เสียภาษีแพงไหมไม่น่าแพงนะ
อะไรนะเฮีย
สนามกีฬาอย่างเงี้ย
ไม่น่าแพงนะ
ไม่น่าแพงนะส่งเสริมสุขภาพอะนะ
เหมือน ใช่ใช่หรือว่าถ้าเป็นสมาคมยิ่งถูกเข้าไปใหญ่นะเพียงนะ
เหรอ
มันน่าจะเป็น ภาษีบุคคลธรรมดาเปล่าวะ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะมันพวกเนี้ยมันก็ต้องนับจำนวนว่ารายได้เท่าไหร่
ปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะผมว่าปีไม่ถึงหมื่นนะเพราะอาศัยเป็นสมาคมอ่ะคิดว่าลงเป็นสมาคม
พอ
ออกมาไม่ทันแล้วด้วย ไม่
พอไม่ทันนะ
ไม่ทันแล้วยอมแล้ว นี่มันตีแบบไม่นี่นะไม่นะตีแบบหยอดอย่างเดียวนะ ไม่ตบนะ สู้ไม่ได้หรอวะ ตีไม่ตบ
แต่ถ้าเกิดว่าเล่น คิวมาด้วยนะเล่นมันว่ะเนี่ยเพราะว่ามันตีแบบตีอัดอ่ะเราก็ได้สนุกไปด้วยอ่ะ
ผมว่าต้อง จับคู่มา
อ่าคือถ้าตีหยอดหยอดผมไม่ค่อยชอบผมไม่ ได้เหนื่อยอ่ะมันไม่ได้ออกแรงอ่ะ
มันทำให้ตีหยอดมันทำให้เราตื่นตัวนะ
อ่า
แต่ว่าทำให้เราแบบว่าคอยแบบว่าไม่ได้ยิงนิ่งๆอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่
พอตีหยอดผมว่ามันไม่
เดี๋ยวหยอดไม่ได้ไอ้
แต่แม่ง
มัน
ปิ่มมันเก็บหมดอ่ะ
แต่แม่งเหนื่อย
หยอดเบาไม่ได้หรอก
ใช่แต่เหนื่อยผมกลับบ้านสบายเลยโอ้โห
ไม่ หยอดเบาเสร็จไอ้ปิ่มมัน
จะให้แบบว่า ตบป้าปับในอยู่มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ถ้าโดนหยอดโดนเวิร์บเนี่ยโอ้โหกลับบ้านแม่ง
เออ
เหนื่อยชิบหาย
ไม่แต่ว่าเกมมันจบเร็วอ่ะ
อย่างเฮียกับโกผมมาคิวก็สูสีนะ
ได้นะ
ก็ถือว่าสูสีแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่ไอ้โกมันด้วย
แล้วแต่จังหวะแล้วแต่คิวแล้ว
ไอ้วันนั้นที่ตีไอ้โกไม่สบายที่มันรีบกลับบ้านอ่ะมันไม่สบาย
ลง อยู่ที่เราด้วย อ๋อเหรอไม่สบาย แล้วจังหวะ
แล้วมันตีแบบ
น้องหมายว่าเฮียตีดีไหมผมตีดีไหมคิวได้จังหวะนะ
ตีแปลกเว้ย เออ
แล้วแต่จังหวะมันไม่แน่ บางทีปิดอย่างบางที
ที่มันรีบกลับบ้านไม่สบาย
สูสีสูสี โอ้ แม่งหลอกดูเด็ดูเด็ตรงนี้มันหลอกเด็นะอันนี้หยอกนะ
จะหยอดก็ได้จะตีไกลก็ได้
จะตบก็ได้พี่ต้องตบแล้วมันหยอด
แต่โหนี่มันตีทุกวันเลยเนี่ย
ไป
วันหนึ่งก็ต้องมี100 200เนี่ยถ้าตีแบบนะ200อ่ะตีต่อวันอ่ะ
ไม่ถึงปกติเราถ้าอย่างเงี้ยไม่ถึงร้อย
ค่าน้ำด้วยอะไรด้วย200เงี้ย
อ๋อ ไม่หาเงินได้ก็ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวก็ออก
ได้ก็แลกกับสุขภาพนะ
ใช่ใช่
แม่งผอมลงเยอะเลย
ใช่
ลดอ่ะลดลงนะ
โอ้โหผอมลงเยอะปะล่ะ
ลดไป 7 โลมันบอกโอ้มันหายไป7โลอ่ะ
ไม่ มันก็กินน้อยลงด้วยผมว่าแล้วมันก็
กินน้อยเลยแม่งตีแบตเสร็จกินเบียร์ต่อ
กินเท่าเดิม
โอ้โหสั่งกับข้าวมากินด้วยนะ
เหรอ
ไม่ได้ กินที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่มีกำลังใจ
โอ้ยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย ก็ตกดีนะมันไม่หยอดไปเสร็จมันไม่ได้หมูเจอมันไม่หยอดมันตีหลังดีกว่าตีหลังมันยังไม่แน่ถ้าหยอดนะปิดแม่งตบดูเลยมันขึ้นมาตบทุกลูกอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
ปิดมันขึ้นเร็วมันรู้ว่าถ้ารู้ว่าใครมาตีโขตีหลังปุ๊บมันขึ้นหน้าแล้ว มันเตรียมตบแล้วถ้ามันตีหลังมันก็ให้ ทันอยู่ทันอยู่เปิด10 นาทีได้เกม
เหลือตั้ง15นะ
เออทันได้ไงมีเกม
นี่ยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะ
ก็ หนังใน Netflix อะผมไม่ได้ดูถ้าหนังชุดๆผมไม่มาดูหนังพวกเกาหลีไม่มีเวลาดูผมไม่ชอบดูผมชอบดูหนังเดี่ยวเออแม่งขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ยเออแม่งน่าดู ออกแล้ว ตีให้ตีให้เอาตี
นี่ที่หน้ามาแล้วเฮ้ยวูล์ฟเวอรีนเดดพูลวูล์ฟเวอรีน
เออ อ้าวเดี๋ยวเรา ไปยังก็อยู่ก็ได้ไปคนหนึ่งมา แล้วเราสามคนมา